สวัสดีครับชาวเกมเศรษฐีที่น่ารักเคารพพบได้ทุกคนนะครับผม เราก็จะไปตะลุยห้องลีกกันโดยใช้ ตัวเก่านะครับไอ้นี่คิดตันผมไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะผมผมเป็นคนสุ่มชอบสุ่มเล่นชอบตัดเล่นมีคิดตันไม่ถึงห้าพันครับผม ผมชอบไปสุ่ม เอาเป็นว่าไหนดูหน่อยสิเครื่องรางผมจะใช้ประมาณนี้นะครับออฟดูด ไอ้นี่เพิ่มค่านำทาง แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็นี่คือเมืองฟรี ซึ่งตัวนี้ผมใส่แปลงไม่ไปนะครับ ไปดูไปชมกันเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไง เป็นยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ชนะลีก ไม่ค่อยได้เล่นห้องลีกครับ ก็ชนะก็ได้กีตาร์แล้วนะ เออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อือหือ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
ผ่านด้วย
ตาฉันแล้ว
สิบก็ได้ครับ
สิบ ตาฉันแล้ว เก้า
ไม่ติดครับผม ตามไม่ออกเลยตึง
Double สิบ
ทำตัวที่มันตัวที่เยี่ยมมากๆเลยครับ
เย้ พื้นที่ถูกสร้างแลนด์มาร์ค
อะไรเนี่ยความสามารถไม่ออก
หก
ก็เอาให้ตายในเมืองเดียวเลย แบบนี้
ตาฉันแล้วจงสถิตกับท่าน
ดีก่อนแล้วกัน
Double สี่ ตาฉันแล้ว เจ็ด
เฮ้ย ได้เหมือนกันเป็นเล่นไป โอ้ยบัตรก็จะหมด
Double หก
ไม่ติดก็ดีแล้วอย่าติดเลย ให้กูชนะมั้ง
ห้า
ให้กูชนะมั้งเพื่อน
ตาฉันแล้ว เก้า
เป็นเล่นเลย
แปด
แค่มันกระตุกกระตุกแบบนี้นะครับ ร่างหินตันนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ห้า
ต้องเชื่อตัวเองนะผมเชื่อตัวเองเท่านั้น
เลือกคาถาที่จะใช้
ไม่ตาย
สี่
อืม
เลือกพื้นที่รับคาถา ขอพลังมาเวลจงสถิตกับท่าน สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว สิบ เสี่ยงดวง
ถ้าเขาสามได้ผมก็จบไม่ได้ครับ
ห้า
อืมหมวกหมวกเขาก็ไม่ออกครับผม
ตาฉันแล้วพลังมาเบิล
ผมต้องสิบเท่านั้น โอเคได้อยู่ครับผม
เลือกคาถาที่จะเลือกเป้าหมาย
อืม โอเคครับผม จบไปครับ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ผมก็นักลงทุน ผมไม่ได้ยินเสียงนี้มานานแล้วนะฮะครับเนี่ย เอาเป็นว่าไป เกมกระตุกครับ ต่อเลยแล้วกันครับผม เล่นแบบรัวๆถ้าแพ้ก็เลิกครับผม ถ้าเกิดชนะรัวก็ประมาณสักสามสามเกมแล้วกันครับ เพราะว่าเมมผมไม่ค่อยเต็ม เมมความจำไม่ค่อยมีเท่าไหร่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไปครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อะไรเนี่ยมันกันอะไรเนี่ยฮะ เอามากันอะไร เรารู้หรอกว่าจะต้อง
ตาฉันแล้ว
ที่ผมเอาตัวนี้มาเพราะว่าผมจะต้องเจอผมรู้นะว่าจะต้องอ้าวผมมีไอ้นี่นี่ว่ะ สิบแล้วกันเว้ย
double สิบ
เขามีแฟนว่ะแฟนเขาน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่แฟนเราน่ากลัวฝ่าวะ <laughs> ได้ดีของนั้น
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ส่วนไอ้ตัวนี้ออฟแปนผมก็ใส่เป็นนี่ไปครับ บวกแปนอีกสองเปอร์เซ็นต์ ผมในความคิดส่วนตัวผมนะ ไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้ถือว่าควบคุมลูกเต๋าได้แม่นยำเหมือนกัน ซึ่งเยอะกว่าหัวหน้าเล็กไอ้เลหัวหน้าเลเลเลขายุนอาครับผม อืมเขาเล่นเป็นนะเนี่ยทำเป็นเล่นมา แบตผมก็ใกล้หมดละเหลือแปดเปอร์เซ็นต์ ผมไปเปิดอะไรไปตัวครับผม
แพ้แล้ว
ไม่สอง
double
นั่นกาแล้ว จบยากครับ เขาไม่มีกล่องบินโอกาสจบมาครับ เพราะว่าเขาและเขาเขาไม่มีนี่ด้วยออฟอะไรนะเขาเรียกว่า งั้นผม โอ้โห มีแฟนว่ะไอ้สัส
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
ว่าเออ เอาเขาไว้จมไปก่อนหนึ่งรอบครับผม
เลือก
ได้อยู่ เฮ้ยแปดได้ไงวะ เมื่อกี้ผมก็นึกว่าสิบนะนะ มาเป็นแล้ว เอาอะไรวะเอาเอาเอาเพิ่มเงินเหรอ
ตาฉันแล้ว
ห้าก็ได้อยู่
ห้า
บินหน่อยไหมเดี๋ยวตั้งกินหนุ่ม
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ซื้อฟรีโอเคได้อยู่
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
double สองโอเคได้อยู่ครับผมต้องใช้คุกกี้ตรงนี้ครับ อืมเสียดมบริจาคเมืองครับ จะจำไว้อย่างนะครับเราต้องซื้อเมืองแถบๆนี้ให้มันสองเมืองไว้อันหนึ่งถ้าเราเราเล่นสายแลนด์มาร์คเพราะถ้าเกิดเราเจอโดนบริจาคเมืองนี่คือเราจบเลยโดนเกาะเลย
ตาฉันแล้ว
เอาเจ็ดแล้วกันครับ
เก้า
กะแล้วเชียวต้องเก้า
เสี่ยงดวง เก้า
อืมนึกว่าจะมาตกเอง
เสี่ยงดวง
แลกเปลี่ยนเมืองแลกดิแลกเลย แลกดิ
ตาฉันแล้ว
เอาสิบสิบสิบสองครับสิบสิบเอ็ด
สิบสอง
อย่างนั้นมันก็เฮ้ยนี่มันเราเล่นห้องลีกอยู่นี่หว่าผมเล่นห้องลีกอยู่นะครับเฮ้ย กูสร้างสองเมืองเปล่าวะเมื่อกี้นะ
ตาฉันแล้ว
เอาสิบสองกันครับ
มาร์ค เจ็ด
ว่าแล้วมันกระตุกครับผมไม่เข้าใจ ไอออฟแปนนี่ก็ถือว่าออกรัวๆนะครับเนี่ย สิบสองสิบสองนี่จบได้อยู่ครับ พื้นที่พิเศษเหรอ อืมเขาจะมาตรงนี้แล้วก็ทอยสิบหรือเปล่าผมก็ต้องระวังเรื่องแลนด์มาร์กอยู่ดีอะเรื่องการโดนบริจาคเมืองแรกเมือง มาตรงนี้เหรอ นั่น เขาจะช่วยผมไปไหน อืมไปไหนก็ไปเลยไป โอ้แบตเหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะทุกที่อะเป็นแบบนี้ทุกที่อะ คุกกี้เลยละกันจังหวะนี้คุกกี้ออฟนี้ก็ถือว่าดีนะครับ โอเคได้อยู่
สิบสอง
ซื้อสองเมืองไปแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
ห้าห้าหกเจ็ด โอเคได้อยู่แผนที่ออก ได้อยู่ เขาต้องมาช่วยผมนะเพราะผมได้บินนี้ผมได้เปรียบ
สิบสอง
อืมดูดเราเลย ดูดเราเฉย เอาแล้วชีวิตผม
จงสถิตกับท่าน
เยสรอเลย มาด้วย มาตามคำขอ
ตาฉันแล้วไม่นะ
แต่ได้บินจ้ะ ใส่เจียเสียใจนะจ๊ะ
ตาฉันแล้วพื้นที่เป้าหมาย
มานี่แหละจะไปไหนละจ๊ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เซตนี้ก็ถือว่าโอนะครับสำหรับใครที่หาเซตไม่ได้นี่กล่องบินเซตนี้
แปด
อือหือ รู้สึกว่าแบตผมใกล้จะหมดแล้วครับ โอเคครับผม จบไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร จบข้างหน้าได้ จะเป็นสองแล้วนะ เขามีแผนที่ครับ น่ากลัวอยู่ เย้โดนตัดแล้วเรา ป้องกันเลยเหรอ เรามีหมีนี่ป่ะ
ที่ถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้ว
โอ้แม่งอันตรายเหมือนกันนะ
หก
นั่นโดนดูดแล้วเรา อื้อหืออันนี้ขึ้นก่อนเลยเว้ย
ตาฉันแล้ว
ไม่ดีวะ ไม่ได้เว้ย เราเหลือต้องเหลือคูคิวมั้ง เอา เลขสิบแล้วกันครับผม สองเมืองพอครับ เราต้องการ double สิบสองแล้วก็ไปจบ ดูดเราอีก ไม่โหดชดชั่วขนาดนี้ เท่าไหร่ เก้า เอ็ม เลยเหรอ โหแม่งแพงว่ะ
ตาฉันแล้ว
เอาบิน เอาขอบคุณครับผม
ตาฉันแล้ว ที่เป้าหมาย
นี่แหละ มาอยู่ตรงนี้แหละ เหมือนคนบ้า อ้าว บินอีก
ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ออก <laughs> คิดหนักต้องเชิดผมอย่างเดียว อาเรียบร้อย ผมชนะไปครับรอบนี้
ตาฉันแล้ว ที่เป้าหมาย
อีกสักเกมนะครับ สามเกมแล้วชนะสามเกมก็เลิก เพราะว่าความจำผมไม่ค่อยไม่ค่อยพอครับ แถมอากาศเมื่อคืนฝนตกอากาศก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อนอยู่ในระดับหนึ่ง แต่จำไว้อย่างนึงครับ เกมมันคือส่วนหนึ่งของชีวิต มันไม่ใช่ชีวิตจริงของเรา ชีวิตจริง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แบบเฮ้ย เจอตัวเหี้ยแล้วนะ โอ้โห โอ้โห นรกชัดๆ
คนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ตายเห็นเราตายลำดับเป็นสิบตลอดใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
สอง สี่ก็ได้ นั่นไงแบตจะหมดเนี่ยแบตเครื่องผมมันเป็นโรคหาอะไรสักอย่าง โอเคได้อยู่ ผมชาร์จแบตแล้วล่ะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เจ็ดเออ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่สุดฮิตนะครับไม่ไม่สุดฮิตหรอกครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวบุกเบิกของผมเองครับเป็นตัวแรกที่ผมเล่น และคิดว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดสำหรับผมด้วย ดีกว่าตัวไหนๆที่ผ่านมา อืม เขา
ตาฉันแล้ว
เอาเอาสิบสองดีกว่า โอเคสิบก็ได้อยู่ เขาต้องสามหรือไม่ก็ห้า อ้าสิบเหรอ
ตาฉันแล้ว สิบสอง
ออกรัวๆครับผม ผมสร้างนี้ดีกว่าให้เขาใช้นางฟ้าไปดีกว่า
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
หก
เจ็ด
เขามีตรงนี้เขาต้องใช้นางฟ้าอยู่แล้ว อืมเลือกที่สร้างหลุมดำครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
คูณสี่ไม่เจ็บเท่าไหร่ สี่ วัดไปเลยครับ double เอาเลขเก้าดีกว่าเว้ย สิบสองลูกรัก
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
ข้อเสียของการสร้างหลุมดำก็คือ เขาไม่สามารถมาจบเมืองเราได้นะครับแต่ว่าเขาสามารถสร้างแลนด์มาร์คแล้วก็ตัดเราได้
ตาฉันแล้ว มาเบิลจงสถิตกับข้า
แต่เราไม่ซีเรียสอะไรครับผมเพราะว่าเราถือแต่ว่าเรามี ตรงนี้แนะนำนะถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ในใช้คู่คี่ไปเลยครับ ถึงไม่ได้สิบสองเราก็ยังได้เมืองครับ จริงๆพูดเรื่องจริง จริง
ตาฉันแล้ว
บนสองได้ไหม
สิบ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เก้าแล้วกันเลยสิบก็ได้อย่าเบิ้ลนะ โอเคได้อยู่ รอบผมสามารถ double สิบเพื่อไปจบได้ครับ เชิดผมลงหลุมดำ คิดได้ไงเนี่ย ไม่เชิดด้วย ทำงานด้วยเว้ย สวยแล้วเรา ต้อง double สองครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำตรงไหนกะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ได้วะ
สาม
สามเอง กุ้มใจ
ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ
เขาต้องเชิดผมไปลงหลุมดำหรืออะไรก็ได้
แปด
มีออฟออกคุกครับ เขามีออฟออกคุกครับผม
สี่
กะแล้วเชียว
แปด
เฮ้ย
แล้ว ตาฉันแล้ว
เก้าเจ็ดครับผมวัดไป
ห้า
ห้าห้าห้าเองอะทำไมถึงห้า เขามีกล่องบินด้วยน่ากลัวอยู่ งัดไปแล้วออกรัว
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
ๆอืม
ตาฉันแล้ว เจ็ด
ไม่ไม่ค่อยแม่นเลยเว้ยตอนนี้ เอาเป็นว่าเขาต้องไปสร้างแลนด์มาร์ค
หก
หรือไม่ก็ช่วยเราอ่ะ เขาช่วยใครช่วยเราอ่ะ ไปเกาะเกาะโอ้โหแม่งดวงดีได้ได้เมือง
เก้า
เราสร้างหลุมดำไม่ได้ถ้าตกไอ้นี่ตัวเองสร้างหลุมดำไม่ได้นะครับ
ตาฉันแล้ว
เราต้องพึ่งดวงสิบสอง โอเคครับผมได้อยู่
สิบสอง ตาฉันแล้ว
หกครับ
แปด
อืมแปดไม่เป็นไรเว้ย
เก้า ตาฉันแล้ว
โหสามทำไมวะ
สาม
สามทำไมวะ เออ ได้งี้ดีวะ อืมต้องมาเชื่อผม อืม
เก้า
อ้าวเก้าเหรอจ๊ะ เก้าเหรอจ๊ะไหนลองแตะเบาๆสักรอบสิ
ตาฉันแล้ว
ขอบคุณเขาหน่อย ต้องขอบคุณเขาด้วยครับเขาอุตส่าห์ให้เราชนะ <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมต้องขอตัวบายไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็มาบอกวิธีการนี่ครับ วิธีการแบบว่าเล่นให้ชนะต้อง ผมรู้แล้วแหละว่าจะต้องเจอตัวพวกนี้ ผมก็เลย ไม่เอาไอ้นั่นไป เลยใช้ตัวนี้ เพราะตัวนี้ผมว่าเป็นตัวนี้ก็ไอตัวไอดาร์กอาทีนาเป็นคู่ปรับตัวใส่ลุมบาลายดีที่สุดครับ ผมว่าในความคิดส่วนตัวนะครับ อันนี้ผมไม่รู้แล้วแต่ใคร อ่า ถ้าชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ใต้คลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดติดตามแล้วมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับ ทางไลน์หรือในกลุ่มไลน์ของเรา หรือว่ามีคูปองอะไรจะรีบอัปเดตให้ดูโดยเร็วที่สุด สวัสดีครับ